Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะ rement อีกแล้ว ซึ่งรอบนี้จะเป็น rement starrium Series นี่ starrium Series starrium Series ก็คือเป็นคอนเซปต์เรื่องเกี่ยวกับดวงดาว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับพวกเอ่อเรียกว่าอะไร zodiac อะคือแบบราศี ก็จะเห็นว่าแบบเป็นเหมือนกับดาวต่างๆโปเกมอนอยู่บนดวงดาว มีแบบตาชั่งมีอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงกับ หกตัวนี้ อ่ารอบนี้จะเป็นหกตัว แกะเลย เขาก็จะบอกอยู่ว่าถ้าเราไม่ได้กรีดอันนี้ มีสิทธิ์ได้ครบแน่นอน ได้เป็นหกตัว อ่า starrium มากรีดก่อน อย่างที่บอกไปว่าอันนี้มันดีมากที่เป็น ที่เป็นสกอตเทปแปะไว้เพราะมันแกะง่าย โอเค มาเริ่มที่กล่องแรกกันเลย กล่องแรกก็คือ มิว เออ เมื่อกี้ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นใบอันนี้เนาะ เมื่อกี้เขาไม่ได้มีใบให้เลยหรอ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มีแต่หมากฝรั่ง
อืม อ่า นี้ ก็จะเป็นใบไว้ดูเนาะกับหมากฝรั่งเสร็จปุ๊บ อ่า ดูในนี้ดูก่อน เฮ้ยดูเป็น เมื่อเทียบกับเมื่อกี้อันนี้ detail ค่อนข้างจะเป๊ะกว่านะ แต่ก็ดูมีความเปราะอยู่นิดนึง อ่า ตัวมิวเนี่ยจะมาอยู่บนดาวอันนี้ มิวนี่ก็คือเทพ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่เทพ มัน มันเป็น mystery mystic mystery โปเกมอน คือที่แบบมา คือมิวตอนแรกคือของภาคแรกเลย ออกมาทีหลังชาวบ้าน เป็นแบบโปเกมอนอีเวนต์ เออ ซึ่งตอนแรกบอกว่ามีร้อยห้าสิบนี่เป็นร้อยห้าสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย มี น่ารักเลยนะ เป็นดาว
อืม
เป็นที่วาง
น่ารักมาก
เชฟเป็นเดียว มิวนอนอยู่บนเมฆ สวยเลย ตัวนี้ อ่ะ ต่อ ตัวต่อไป ปึ๊บ ที่เม้นส่วนใหญ่ก็ราคาประมาณแบบประมาณปลายๆไม่ถึง สองพัน ฉะนั้นเป็นอะไรที่ เอ่อ เก็บง่าย ราคาโอเค แต่ออกมาเป็นร้อยกล่องแล้วนะ ใครจะมาตามทุกอันแล้วหนักหน่อย
อืม
แต่ถ้าเกิดตามเฉพาะที่ชอบก็ได้อยู่
แต่ที่ก็เยอะอยู่นะ
เออ rement ไว้แต่ยังรีวิว rement บ้านเราอ่ะมีเป็นเป็นร้อยชุดอ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นของเดนริวอันนี้เป็นแบบฐานวางเป็นแบบ เอ่อเหมือนเป็นเศษเศษดาวที่ฐาน แล้วตัวนี้เป็นของเดนริวเดนริวคือตัวนี้ นี่
อืม
เดนริวคือตัวภาคสองไม่เป็นแกะ
อะไรคะจิงโจ้เหรอ เนี่ยนะแกะ
แกะที่โดนแกะที่โดนโกนขนไปแล้ว
อ๋อ
คือร่างแรกเป็นแกะร่างสองก็เป็นแกะที่เริ่มขนเริ่มหายมีแค่ขนที่แผงคออะไรเงี้ย แล้วพอร่างนี้คือขนมีแค่ที่หาง เอ้ยไม่มีเลย เอ๊ะอันนี้มันประกอบเดี๋ยวนะ ต้องประกอบอันนี้เข้าไป อ่า ถูกแล้วที่เขาไม่ติดมาเพราะมันมันมันมีสิทธิ์หัก
อืม
แล้วตรงนี้ก็ขามันอยู่นี่ ก็เหยียบลงไป เป็นขาออกยกๆด้วย อ่า นี่นี่นี่น่ารัก
น่ารัก อืมข้างหลังสวยใช่
อืมเป็นกระจก starrium อันนี้คือแบบเนี่ยแบบมันจะมีดาวอยู่ตลอดเวลา
อืม มีดาวมีเมฆ
อืม โอเค ไปอยู่ข้างมิว มิวก็คือเป็นไฟฟ้าแกะไฟฟ้าของภาคสอง พวก Gold Silver นี่ภาคแรก นี่ภาคสอง ไอ้ Gen สองพูดผิด
อื
Gen หนึ่งกับ
ม
Gen สอง อ่า ต่อมา ปึ๊บ มาตัวหลักเลย อุยกับปิกาจู ตัวที่มีเกือบทุกภาคแหละหรือทุกภาคจริงๆใครๆก็รู้จัก
อืม
คู่นี้เป็น และคู่นี้เป็นปกของงานด้วย อันนี้ อันนี้วุย
อืม
นี่วุย โปเกมอนที่มีร่างเปลี่ยนร่างได้มากที่สุด และ ปิกาจู อ๋อ รักเลย แล้วก็จะมีฐานของเขา ฐานใช้ได้เลยนะจริงๆแล้วอะฐานดีไซน์ดี
อืม
ดูฐาน
สวยอ่ะ
ฐานเป็นใสด้วยนะ เห็นปะเนี่ย
ไหน อ๋อ
มันเป็นแบบ part ใส มันไม่ใช่ part ขุ่น แล้วใส่เข้าไปเห็นดาวข้างในเห็นปะ อันนี้คือดาวที่อยู่ข้างใน
อ๋อเหรอโอ้ยจริงด้วยโอ้
เออเนี่ย
detail ดีมาก
อันนี้ดี แล้วก็ขาวุยก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ พอดี
พอด
และก็จูเสียบเข้าไป
ี
ปึ๊บ อ่ะก็เป็นอย่างนี้
อ๋อเขาอยู่คู่กัน
โอ้ย น่ารักมาก อันนี้ดีจริงชุดเนี้ย
สวยมาก
แนะนำแนะนำนี้แนะนำในการซื้อ
อืม
ปึ๊บ วาง ต่อมา ครึ่งทางแล้ว เหลือแค่สามตัว เพราะว่าตัวไหนที่มันสวยๆส่วนใหญ่ก็ทำเป็นหกตัวมันเป็นแบบชุดเซ็ต อ่า นี่ก็คือ
อืมสีน่ารัก
เหมือนเดิมเลย ชุดที่แล้วที่เราแกะตัวเดสก์ท็อป
เจ้ายูนิคอร์นเหรอ
ตัวนี้ก็จะเป็นใช่ตัวเดียวกันเลยก็คือโพนิต้า โพนิต้ากาลาเรียน ใช้มิกิเลย โพนิต้ากาลาเรียนก็คือเจ้าม้า ม้า fairy เนี่ยที่บอกว่าอยู่ในเฮด
อืม
สวย อันนี้จะเป็นตัวที่มันดูประกอบ หลายขั้นนิดนึง นะขอดูก่อน อันนี้ อยู่นี่ อยู่ที่พื้นถ้วยนี้ใช่ไหมเออ
วางไปเลยเหรอ
แล้วก็อันเนี้ยวางอยู่ข้างบน เพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเหมือนมันมีรู
อืม
ที่เป็นดาว ดาวจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยดาวมันจะตั้งๆขึ้นมานิดอย่างนี้นี่เห็นไหม
อืม
เสร็จแล้วไอ้ เมฆเนี่ยมาอยู่ อยู่อย่างนี้ มันลงนะ มันลงนางกึกนะ
เอ๊ะ
แล้วก็มีมีเจ้าโพนิต้ามาอยู่นี่ เขาเหมือนกำลังเหมือนกับเอื้อมจะลงไปแบบ เก็บดาว เสียวเสียวขาหัก เคยแล้ว
เข้าได้ไหม
เคยกับมือเลยหักนะ
เหรอ
อืม
อันนี้เข้าแล้วใช่ไหม
เออ เนี่ย คือแต่เราเราเอ็นให้ดูมากไม่ได้นะ เพราะว่ามันเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไอ้ดาวเนี่ยร่วง ดาวมันต้องตั้งมาแบบเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมา
อืม
เห็นไหม มันก็คือเอื้อมมาแบบเล่นกับดาว อืม ตัวนี้ก็น่ารักดี
ความ detail เนาะ
อืม แต่ขานี่ลงไม่สุด แต่ไม่อยากกดสุดมากอะเดี๋ยวมัน
อืมแค่นี้ก็โอเคละ
พังเวลาแค่นี้แหละ เรายืนยืนไว้ก่อน ต่อมาตัว ที่สี่ เป็น ไทรกอน ไทรกอนคือของเจ้า Ruby Sapphire เจนสาม มากับนาฬิกาทราย ตัวนี้เป็นแบบ มังกรทะเลทราย มังกรพายุทราย เออ มังกรพายุทรายที่แบบว่าทำไมถึงอยู่ในพายุทราย ก็คือแบบร่างหนึ่งอ่ะ มันไปเจอพายุทรายหลักๆ แล้วตัวนี้มันจะแบบ ตามันจะมีแบบที่ป้องกันตาไม่ให้โดนทราย
อืม
แต่พวกนี้ถ้าเกิดมีมีตรงชิ้นส่วนนี้มักจะแบบ เบี้ยว ถ้าอยู่ในกล่องนานๆต้องคอยดัด
อืม
นี่ ช่วงนี้บันไดทำตัวนี้ออกมาบ่อยมาก
อืมเหมือนเคยเห็นพี่เปิดแล้ว
เหมือนเป็นตัวโปรด เหมือนเป็นตัวโปรดใครสักคนหนึ่ง
นี่เป็นนาฬิกาทรายเหรอ
นี่นาฬิกาทราย อุ้ย
ข้างในไม่มีทรายเหรอ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวจะ detail มากไป
ใช่ อันนี้เดี๋ยวขอดูรูปแป๊บ อ๋อทรายมันอยู่ตรงนี้ คือคือไฟก้อนเนี่ยมันอยู่ด้านข้างเราต้องเอาแทงไปที่ข้าง นี้มัน อืม นี่ก็ปักลงไป อืม ปีกมันอยู่บนนี้ โอเค
อืม
อืม
ชอบ
โอเค นี่ก็คือไฟก้อนมังกร มังกรบิน
ไปกล่องสุดท้าย
และกล่องสุดท้ายซึ่งก็แน่นอนว่าคือ plus และ minus จากเจนสามเหมือนกันรูบี้ซัฟไฟร์เป็น หนูคู่ หนูหนูขั้วบวกขั้วลบ ขั้วลบเป็นสีน้ำเงินขั้วบวกเป็นสีแดง เฮ้ย โอ้โหตัวนี้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะมากอ่ะกลัวหายนะดิ
เออ มี ดาวเล็กๆมา
ต้องระวังเลยเนี่ยระวังหาย เทก็ต้องเทระวังด้วยไอ้ดาวเล็กๆเนี่ย ให้ดาวแดงมาสามอันดาวน้ำเงินมาสามอัน
อืม
กลัวกลัวเทแล้วร่วง อ่าแล้วก็เป็น plus และ minus
โอ้
plus คือตัวนี้ plus คือบวก minus คือลบก็คือตามชื่อเลย
อ๋อ อะไรเยอะมากเลยอันนี้
เออ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวคล้อง คล้อง เขาเหมือนเขามีสำรองมาให้อันหนึ่งด้วยนะเนี่ย อ่ะคล้องอย่างนี้ เอาไม่มีตอนแรกทุกมีสำรองไม่ใช่
มีให้พอดีใช่ไหม
เออพอดีเป๊ะ คล้องเข้าไปในรู ดูเป็นอะไรที่ประกอบเยอะจัดแล้วเนี่ย
อืม อ๋อมันมันเป็นตาชั่งเหรอ
อ่ะ ใช่ อุ้ยเราต้องถอดนี่ออกออกก่อนแน่เลย
อ๋อ
เออต้องใส่ก่อน โหยากไปอีก
ชิ้นสุดท้ายก็ยากหน่อย
อืม อ่ะ นี่เป็นเจ้า ไมนัส ส่วน plus ก็ต้องใส่ ไปก่อนเหมือนกัน แล้วก็ ลากเชือกมา ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เสร็จแล้ว อันนี้ อ๋อ เชือกเนี่ย ต้อง เชือกต้องตรงทิศด้วยมั้ง ไม่งั้นมันจะแบบไปด้านข้าง
อืม
เฮ้ย ตัวนี้ยากจริง
โอ้ต้องแก้หลายรอบ
ใช่ คือเชือกมันต้อง มันต้องไปอยู่ในทิศที่ ที่ ที่เหมือนขนานกับตัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มือ มือซอฟบัง
อืม
เนี่ย เออ อย่างเงี้ยคือถูก ส่วนอันนี้ก็ต้องแก้ เพราะว่า มันอยู่ตรงข้ามเกินไป เชือกต้องไปอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนะ ต้องอยู่อย่างนี้ ตัวนี้ถือว่าประกอบยากนะ น่าจะแบบทำมาให้เลย
อืม
ปึ๊บ อ่ะ ทีเนี้ย อันนี้ก็จะมาใส่ เดี๋ยวนะ มันต้องเสียบเข้าไปในนี้ก่อน แล้วก็อันเนี้ยเสียบเข้าไปบนนี้
ล็อกนะ
ล็อก เสร็จแล้วก็เอาแดงๆเนี่ยใส่เข้าไป ที่ฐาน ของเจ้าพลัส อืม แล้วก็คล้องไปบนนี้
อืม
อ่า เอ้ย แต่นี้มันแบบว่าใช้น้ำหนักจริงๆอะ
มันอยู่ได้นะ
ใช้น้ำหนักจริงๆเลยอะ คือต้องแขวนทั้งคู่มันถึงจะ balance ให้ อืม ก็เป็นเจ้านี่มาคล้องอีกข้างหนึ่ง อ่า
เฮ้ย
ทีนี้ก็จะ balance ให้
มันก็จะ balance นี่ไง
อ่า นี่เป็นแบบนี้ คือน่ารักอะแต่ประกอบยาก แต่ก็เออรวมๆอันนี้สวยเลย โอเค อ่า แล้ววันนี้ก็ bye bye ไปก่อนอันนี้นะครับ ไว้มีชุดหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันกับอันนี้ rement starrium ไว้เจอกันในคลิปหน้า bye bye ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนอะ